สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ ซึ่งคลิปนี้อาจารย์ก็เพิ่มความพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ คือเราร่ำเรียนวิชาการดูหินมาด้วยนะคะ ซึ่งก็ดูมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เคยใช้ทำคลิปนะคะ ก็เริ่มเดือนเมษายนนี้สำหรับทุกราศีนะคะ เราจะใช้หินในการเพิ่มลงดีเทลลงไปใน การ ทำนายไพ่ด้วยนะคะ เราจะใช้หินเข้าไปควบคู่นะคะ เพื่อความแม่นยำแล้วก็ความละเอียดอ่อนลงไปอีกนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมา ขอพรนะคะ จากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า มีสิ่งใดนะคะ อยากจะบอกชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ <coughs> ขอพลังงานบวกด้วยนะคะ ของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือน เมษายนนะคะ <coughs> เราจะมาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ของชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรก ว้าว Princess the One King of Wands Nine of Hearts โอ้ Ten of Hearts โอ้โห ชาวกรกฎแบบว่าแฮปปี้มากนะคะ ในเดือน เมษายนนี้นะคะ Seven of Wands Six of Wands มีแต่เรื่องงานทั้งนั้น เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะคะ ที่อยู่ในใจของชาวกรกฎเลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ The Emperor The Lover The Justice ว้าว ไพ่พลังงานบวกทุกใบเลยนะคะ Four of Wands Six of Pentacles โอ้ ออกมาเป็นไพ่คู่ของ Ten of Pentacles เลยนะคะ โอ้ เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะคะ ตอนนี้เรื่องเงินเรื่องใหญ่มากสำหรับชาวกรกฎนะคะ เรื่องเงินเรื่องใหญ่เรื่องรักเรื่องรอง แต่ก็ไม่รองนะ แต่ก็ไม่รองนะ The Lover ขึ้นนะคะ แล้วก็ Nine of Hearts ขึ้นนะคะ ไล่ๆกันมาเลยนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินความรัก Three of Hearts โอ้ หัวใจ ความรัก โอ้ มาเพียบ มาครบนะคะ สละแล้ว ซึ่งทุกสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ทุกสิ่งก็ได้ที่ทำให้ชาวกรกฎรู้สึกว่าเศร้าหมองหม่นหมอง ณ ปัจจุบันนี้เขาทิ้งทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเคลือบแคลงใจชาวกรกฎอีกต่อไป รู้แจ้งเห็นชัดนะคะ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคย เคลือบแคลงใจหรือเคยสงสัย เคยที่จะ ระแวงระวังหลายๆอย่างนะคะ ที่ชาวกรกฎผ่านมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่ รักก็รักไม่เต็มที่ ให้ก็ให้ไม่เต็มที่ รับก็รับไม่เต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีความเคลือบแคลงใจ นะคะ มันได้ ตอบชาวกรกฎแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ชาวกรกฎจะได้คำตอบทุกสิ่งอย่างที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรักนะคะ ซึ่งตอนนี้ จากฟ้าที่หม่นหมองกลายเป็น ฟ้าหลังฝน เป็นอะไรที่สว่างสดใส แล้วก็ทำให้ชาวกรกฎ มีความมั่นใจ มั่นใจที่จะลงมือทำใน สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้มันงอกเงยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มั่นใจที่จะ ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆที่คิดเอาไว้ว่า ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเริ่มต้นสักที หรือถึงเวลาแล้วที่เราควรจะ ตัดสินใจอะไรสักอย่าง ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะ อย่างเช่นถ้าเรามาดูเรื่องของการงานของชาวกรกฎนะคะ ที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นคนที่วางแผนนะคะ เป็นคนที่วางแผนทุกสิ่งอย่างไว้เสมอ ไม่ผลีผลามที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าคำตอบหรือผลลัพธ์ที่จะได้มาก่อนหน้านี้มันก็ ไม่ชัดเจนพอที่จะให้ ลงลึกลงไปได้นะคะ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เต็มร้อย แต่ตอนนี้เดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนนี้ ชาวกรกฎเห็นและมั่นใจ เรื่องงานเรื่องเงิน เห็นแล้วว่างานนี้สร้างเงินได้ มากมายมหาศาล เห็นแล้วว่าเดือนนี้การเงินจะดีขึ้นนะคะ ไม่ตกร่องไม่ตกป่องไปที่ไหนนะคะ โอเคนะคะ เรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่ชาวกรกฎไม่เคยที่จะยอมแพ้กับปัญหานะคะ เล็กๆน้อยๆ อยู่บนกองกุหลาบถึงแม้จะมีหอกดาบขึ้นมา ก็ไม่ได้คารนานะคะ พุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ พร้อมที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาแล้ว เพราะเห็นแล้วรู้แล้วชัดเจนแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบชาวกรกฎเสมอนะคะ อาจจะ มาในรูปแบบของการฝันหรือการคิด นะคะ คิดได้ว่า เอ๊ะ ควรจะทำอะไร เอ๊ะ ควรจะลงมือแบบนั้น เอ๊ะ ควรจะลงมือแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่ค้างคา ท่านก็ได้สะกิดใจแล้วว่า เออ ลูกเอ้ย ทำอย่างงู้นนะ เป็นอย่างนี้นะนะคะ ชาวกรกฎถึงได้ สว่างขึ้นนะคะ สว่างขึ้นและพร้อมที่จะเป็น เจ้าสัวนะคะ พร้อมที่จะเป็นเจ้าสัว พร้อมที่จะเป็นผู้ที่พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินคารแล้วนะคะ มาถูกทางมาถูกทิศแล้ว อุดมสมบูรณ์ด้วยการเงินนะคะ ปัญหาอุปสรรคค่อยๆคลี่คลายลงนะคะ ค่อยๆคลี่คลายลง คุณจะได้รับความมั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ จาก พลังงานของไพ่นะคะ เป็นพลังงานบวก โดยทั้งสิ้นเลยนะคะ พลังงานลบมีตัวเดียว ซึ่ง มันหายไปจากคุณแล้วนะคะ The Tower การพังทลายของจิตใจ การพังทลายของทุกสิ่งอย่างที่ไม่มั่นใจ ทุกสิ่งที่คุณลังเลใจ ทุกสิ่งที่คุณเจ็บปวดมามันสิ้นสุดแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณเริ่มต้นใหม่ และก็นับหนึ่งใหม่ด้วยความมั่นคงนะคะ ด้วยความมั่นคง ด้วยความก้าวหน้านะคะ ไปเดินทางต่อไปข้างหน้า และก็พบกับ สิ่งที่ใช่ พบกับคนที่ใช่ พบกับหุ้นส่วนใหม่ๆ พบกับกัลยาณมิตรใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นคนเดิมที่ เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วตกลงที่จะทำธุรกิจร่วมกัน หรือให้ความคิดเห็นให้คำชี้แนะกับคุณได้นะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ มีความสุขมากในเดือนเมษายนนี้นะคะ อุปสรรคต่างๆนานาหมดไปแล้ว คุณคือ คิงหรือควีนนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ทั้งท่านหญิงท่านชาย ชาวกรกฎนะคะ ตอนนี้ มาพบหนทางที่จะเจอทางออกแล้วนะคะ ในเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ก่อนหน้านี้อาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนะคะ อาจจะ ค้าขายไม่ดี อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คาดหวังไว้ลงทุนไว้แล้วมันไม่ได้ดั่งที่เราคิดไว้นะคะ แต่ในเดือนเมษายนนี้คุณจะ แฮปปี้สุดๆนะคะ คุณจะโอเค และในเรื่องของความรักของชาวกรกฎตอนนี้ก็ in love มากนะคะ อยู่เป็นตัวติดกันเลยนะคะ อยู่ตัวติดกันเลยนะคะ แฮปปี้มาก เป็นสิ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ให้คำปรึกษาหารือและให้ในทุกๆสิ่งที่สามารถให้กันได้ คุณและคนรักของคุณเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ คุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า ถ้าใครที่ รักกันมานานแล้ว คุณคือคู่ที่แท้จริงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างสรรค์มา เป็นคนที่ศีลเสมอกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมีความสุขร่วมกันได้ ใครที่เป็นครอบครัวแล้วก็คือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยกันแบบเข้าใจ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ส่วนท่านใดที่กำลังขยับสถานะขึ้น ก็ จงมั่นใจซะว่าคนที่อยู่ข้างคุณคือคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ เขาพร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าการงาน การเงิน หรือว่าอุปสรรคต่างๆนานาที่คุณจะเจอเขาจะคอยอยู่ข้างเคียงคุณนะคะ อยู่ให้กำลังใจและหาทางออกช่วยคุณไปนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ พบรักกับ ถ้าท่านหญิงก็อาจจะพบรักกับผู้ชายที่ มีลักษณะสันทัดนะคะ รูปร่างสันทัดไม่ขาวมากนะคะ แต่ก็ไม่ใช่คนดำนะ เป็นคนผิวสองสีนะคะ เป็นคนผิวสองสี มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำนะคะ สามารถที่จะ พึ่งพิงได้ทั้งเรื่องของ จิตใจปัญหาอุปสรรคต่างๆ เป็นที่พึ่งให้ซึ่งกันและกันได้นะคะ ส่วนท่านชายก็จะพบผู้หญิงที่ มีลักษณะที่มี ความมั่นใจความเป็นแม่นะคะ ความเป็น ผู้หญิงในตัวเองเนี่ยสูงมากนะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาด รู้จักวางแผน รู้จัก ให้กำลังใจและช่วยคุณแก้ปัญหาได้นะคะ คนคนนั้นคือคนที่ใช่สำหรับชาวกรกฎนะคะ และคุณสองคนก็ยังที่จะมีแผนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เยอะมากขึ้น ให้ลงลึกมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ ตัดสินใจว่าจะอยู่ร่วมกันยังไงอะไรยังไงต่อไปนะคะ ซึ่ง ในเดือนเมษายนนี้ คนที่เป็นโสดนะคะ ก็จะได้พบรักนะคะ พบรัก ถ้าใครที่อกหักผิดหวังเสียใจมาก็จะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งเป็นรักครั้งที่สดใสกว่าเดิมนะคะ เป็นอะไรที่ให้ความ เข้าอกเข้าใจและจริงใจต่อกันนะคะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวกรกฎเดือนเมษายนเนี่ยฉลุยนะคะ ค่อนข้างออกมาในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ การงานคุณมีการวางแผนไว้อยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็ปัญหาในเดือนนี้ก็จะมีไม่มากนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามี ไอเดีย มี sixth sense แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวคุณเองที่สะสมมานะ ทำให้คุณรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ และคุณก็เป็นคนค่อนข้างยุติธรรม เป็นคนจริงจัง แล้วก็จริงใจในไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการคบหากับผู้คนก็ตาม อะไรที่คุณว่าไม่ใช่หรือไม่ถูกต้องคุณก็จะพูดออกไปตรงๆนะคะ ส่วนใครที่รับคุณได้เขาก็จะอยู่กับคุณ ส่วนคนที่รับคุณรับความเป็นตัวตนของคุณไม่ได้ รับความจริงไม่ได้ นั่นคือเขาศีลไม่เสมอคุณ บุญเขาไม่เสมอคุณ เขาก็จะจากคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ คนรอบข้างหรือใครก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งที่ตัดสินใจแล้วว่าจะทิ้งเดินหน้าต่อนะคะ เพราะอะไรที่ดีงามกำลังรอชาวกรกฎอยู่นะคะ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายแหล่พร้อมทั้งความสุขการเติมเต็มในชีวิตของคุณกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว อยู่ที่คุณจะคว้ามันไว้หรือเปล่านะคะ เราจะมาดูไพ่เสริมกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวกรกฎบ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวกรกฎนะคะ Time of a nap การหยุดพัก การวางแผน การพักผ่อน การทำให้สบาย เนี่ยค่ะ คือที่ผ่านมา คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ตอนนี้คุณหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้ว แล้วคุณก็พักใจคุณไว้แล้ว พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ พร้อมที่จะลุย แล้วก็จิตใจคุณอยู่ในช่วงที่ เบิกบานนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดมา เป็นสิ่งที่ อยู่ในสังคมหรืออยู่ในตัวตนของคุณที่เหมาะสมนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณจะเจอสิ่งที่ดี คุณจะเจอ มิตรภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ ก้าวสู่ ถ้าท่านใดที่เปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนงานใหม่ๆ นั่นคือคุณเข้าสู่สังคมใหม่ๆ ที่มีความอบอุ่นและยินดีต้อนรับคุณอยู่นะคะ คุณจะได้ Mending คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาถ้าคุณเปิดใจนะคะ เปิดใจรับในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ทำทุกสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องและให้อภัยทุกคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด เคยทำให้คุณชอกช้ำแล้วคุณจะผ่านพ้นสถานการณ์ อันที่คุณไม่พึงปรารถนาไปได้นะคะ The Fresh นะคะ ทำให้คุณมีความเบิกบาน มีสติปัญญายอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ เมื่ออะไรที่ไม่ดีคุณละทิ้งมันไปแล้ว คุณก็จงอย่าได้ห่วงหาอาทรนะคะ จงปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ แล้วก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณจงในปัจจุบันนี้คุณควรให้ความสำคัญในปัจจุบันมากกว่าอดีต อะไรที่ มันไม่ใช่ก็ให้ทิ้งมันไป อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับคนที่ใช่ อยู่กับงานที่ใช่ แล้วคุณก็จะ แฮปปี้นะคะ ต่อไป เราจะมาเสี่ยงทายหินนะคะ เราจะมาเสี่ยงทายหินกันนะคะ เราจะเสี่ยงทายหิน2รอบนะคะ รอบแรกขอลงลึกเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะคะ ของชาวกรกฎกันนะคะ ขอเสี่ยงทายหินนะคะ โอ้ เม็ดแรกได้ซิทรินนะคะ ซิทริน ตัวตนของคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างหรือไม่ใช่ค่อนข้างเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องงานเรื่องเงินมาก เป็นคนที่ ใช้จ่ายเงินเป็นแต่ก็หาเงินได้นะคะ เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเป็นแต่ก็หาเงินได้ คุณมักจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ถ้าเป็นการงานก็คือสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินเม็ดงานได้อย่างดีเลยนะคะ คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรหลายๆอย่างที่จะสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ เม็ดที่2นะคะ ก็คือ โรสควอตซ์ คุณเป็นคนที่ เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตานะคะ เป็นคนใจอ่อน เป็นคนจิตใจดีนะคะ อยู่กับใครใครก็รักนะคะ อยู่กับใครใครก็รักนะคะ โรสควอตซ์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังงานสูงนะคะ สัมผัสแล้วพลังงานสูงมากแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ ทำให้คุณเน้นว่าคุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารี และคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ย เขาก็จะ รักคุณได้ ไม่ยากเลย คุณ อเมทิสนะคะ คุณควรที่จะ ผ่อน เขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนอารมณ์ คลายความเครียดนะคะ เขาบอกว่า Amethyst เป็นสิ่งที่เป็นมงกุฎของเรา เป็นตัวที่จะช่วยให้ลดปัญหา ถ้าในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย เขาก็จะช่วยลดในเรื่องของการ ปะทะสิ่งต่างๆ ความเครียดหรืออาการเจ็บปวดร่างกายสิ่งต่างๆ เขาบอกว่าตอนนี้คุณกำลังเครียดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณ คุณอาจจะเครียดในเรื่องที่คุณตัดสินใจไปแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วก็เลิกเครียดนะคะ เลิกเครียด เลิกเครียด แล้วก็อยู่กับตัวเอง สิ่งที่เป็นตัวคุณจะดีที่สุดนะคะ เพราะการงานของคุณก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะ ให้เม็ดเงินกับคุณนะคะ และโรสคอสเป็นตัวสรุปบอกว่าความรักความเมตตาและความเอื้ออาทรของคุณ ความที่คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ จะทำให้คุณพบกับผู้คนดีๆ บทสรุปแล้ว คือสังคมใหม่ๆ หรือจะสังคมเก่าๆก็ตาม มันจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้น จะมีความคนที่มีความ สัมพันธ์กับคุณมักจะ เดินเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ในช่วงนี้คนที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับคุณ จะเริ่มกลับเข้ามาในชีวิตคุณ และความรัก ที่ในองค์กร ความรัก กับเพื่อนร่วมงานหรือสิ่งต่างๆ มันก็จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ปกป้องคุ้มครองนะคะ อเมทิสนี่ก็ช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ทำให้คุณพ้นจากเหตุเพศภัยต่างๆได้นะคะ การงานของคุณสรุปแล้วก็คือ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ คุณ เป็นตัวของตัวเองอย่างมากนะคะ แล้วก็คุณใช้ ความเมตตาของคุณในการบริหารจัดการ และคุณก็จะได้ สิ่งที่ เขาตอบกลับมาด้วยความจริงใจอย่างที่คุณให้เขาไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวกรกฎ อเมทิส คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณมีความกังวลเกี่ยวกับคนรักของคุณนะคะ แต่ว่าโอเค เขาไม่มีอะไรนะคะ อเมทิส ความรักของคุณยังคงดีอยู่ ผู้หญิงหรือผู้ชายของคุณเป็นคนที่ คนใกล้ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของ การใช้เงินนะ แต่ว่าเขาใช้เงินเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ก็หาเงินได้ดี หาเงินได้เยอะนะคะ ไพไรท์ เป็นการอุดรอยรั่ว เขาจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้คุณได้ เป็นคนที่คุณ ปรึกษาหารือแล้วได้คำตอบที่ดีและก็ตรงด้วยนะคะ คนใกล้ตัวคุณ แคลไซต์นะคะ แคลไซต์ก็คือความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงด้านการเงิน การงาน ความรักของคุณมาคู่กันเลยนะ คนรักของคุณ จะเป็นคนที่คอยสนับสนุนและ support คุณอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ คือเขาไม่ให้ สิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเตรียมที่จะ support คุณได้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือการเงินนะคะ คนรักของคุณค่อนข้างจะเป็นคนมีเงินนะคะ เป็นคนที่มีเครดิตในเรื่องของ หน้าที่การงานในเรื่องสังคมนะคะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ แล้วก็ทางบ้านก็มีฐานะดีด้วยนะคะ ในคนรักของคุณ ความรักของคุณนะคะ Green Aventurine ความรักของคุณจะงอกงามนะคะ แล้วก็เติบโตสดใสได้ผลลัพธ์ที่ เป็นไปอย่างที่คุณคิด เป็นไปอย่างที่คุณคาด หรืออาจจะเกินคิดเกินคาดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาอยู่ข้างคุณเสมอนะคะ เขาอยู่กับคุณและพร้อมที่จะสนับสนุนคุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่ที่แต่งงานแล้วหรือยังคบกันอยู่ คนรักของคุณพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนคุณแล้วความรักของคุณจะเติบใหญ่เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ผลิดอกออกผลนะคะ ความรักของคุณงดงามนะคะ ความรักของคุณงดงามมากชาวกรกฎ ได้คู่ที่สนับสนุนนะคะ ก็ ขออวยพรให้ชาวกรกฎพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความรักที่สดใสเบ่งบาน ขอบคุณนะคะที่รับชมติดตามคลิป สวัสดีค่ะ